สวัสดีครับผมป๊าบเองครับ แล้ววันนี้นะครับผมมา test เตาไม่ใช้แก๊สเวอร์ชันที่ 2 ผลจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ทั้งเปิดไฟและปิดไฟให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องเช็คพัดลมนะครับ ว่าพัดลมเราเนี่ยใช้งานได้หรือไม่ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะต้องทำการจุดเตา นะครับ จุดเตาให้ไฟลุกแบบนี้นะครับ ผมข้ามขั้นตอนไปแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะเริ่มทำการเปิดลม นะครับโดยลมที่ผมเปิดเนี่ยนะจะลองเปิดให้ดู เปิดไปสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ เปิดไปครึ่งหนึ่งนะครับ เปลวไฟที่ได้ในตอนนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็นเปลวสีออกฟ้าๆนะครับถ้าบางท่านนะครับ อาจจะมองไม่เห็นชัดนะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟให้ดู นี่ครับ เปลวไฟนะครับ มันก็จะขึ้นมาจากหัวเตาแบบ เป็นประกายสีฟ้านะครับ วิธีสังเกตไฟนะครับ กับน้ำมันว่ามันสัมพันธ์กันหรือไม่ ก็คือนะครับ สมมุติว่าตอนนี้เราเปิดน้ำมันอยู่นะครับ ดูว่าน้ำมันเราคงที่หรือไม่คงที่ เปลวไฟถ้าน้ำมันมันน้อยเกินไปนะครับ เปลวไฟมันจะลุกพลึบขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยๆไฟเปลวไฟยอดไฟเนี่ยก็จะต่ำลงต่ำลงต่ำลง แต่ถ้าน้ำมันเยอะเกินไป นะครับ จากที่ไฟที่เราสังเกตอยู่เนี่ย มันก็จะลุกพลึบขึ้นมาแล้วก็ดันสูงดันสูงดันสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนเป็นเหมือนเป็นเพลิงไฟสีส้มนะครับ ตอนนี้ก็ ไฟมันสมบูรณ์นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวผมลองเปิดไฟนะครับ แล้วก็จะเร่งพัดลมให้ดูนะครับ ใช้โคมไฟช่วยเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองเพิ่มความเร็ว ของพัดลมนะครับ นี่ครับ เปลวไฟที่ได้ก็จะเป็น ลักษณะของเปลวไฟสีฟ้านะครับ ขึ้นจากยอดเตา เวลาเราจะหุงต้ม ไม่ว่าจะเป็นใช้ในครัวเรือนนะครับ หรือว่าใช้ ประกอบธุรกิจนะครับค้าขายต่างๆนะครับ ก็ สบายแล้วครับ ตอนนี้ เราได้ไฟใช้เหมือนเตาแก๊สเลย ผมจะค่อยๆเปิดน้ำมันลงไปนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะทดลองต้มน้ำในกาให้ดูนะครับ ตูกาเป็นลักษณะแบบนี้เนาะขัดได้พอประมาณนะครับอันนี้ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำสักส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อทดลองดูว่าเวลาน้ำเดือดแล้วเนี่ย กาเราเนี่ยมันจะดำหรือเปล่า ก็ตักน้ำใส่กามาแล้วนะครับ มีน้ำอยู่ในกาเรียบร้อย ทีนี้ เราก็ก่อนจะลงเตาเนี่ย เราควรที่จะต้องเช็ดนะครับ เศษน้ำเช็ดน้ำนะที่ติดอยู่กับตัว กาเนี่ยให้เรียบร้อยนะ เพราะว่าเวลาน้ำลงไปที่น้ำมันเนี่ย เปลวไฟก็จะลุกนะครับลุกขึ้นมา ให้จำฝั่งรอยบุบนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับขยับกล้องให้ดูไฟเปลวไฟที่อยู่ภายในตัวเตานะครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ นี่ครับ เปลวไฟที่เราจะได้ จากเตาไม่ใช้แก๊ส เปิดไฟให้ดูนะ คลิปนี้จะลงให้ดูยาวๆนะครับแบบไม่ต้องตัดต่อนะครับ จะได้ลอง กอหรือว่าย้อนหลังดูได้นะครับว่ามันต้มไปกี่นาทีนะครับ เมื่อต้มไปได้สักระยะหนึ่งนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าไอน้ำเนี่ยนะครับเริ่มออกจาก ตัวกาเรียบร้อยแล้วนะครับก็น่าจะเดือดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมเปิดดู เดือดพุ่งกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับใช้เวลาไม่นาน เดือดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเอากาเนี่ยเอาน้ำไปทิ้งนะครับ แล้วก็จะให้ดู เนี่ยตูดหม้อ ตูดหม้อเห็นชัดไหมครับ เมื่อกี้ที่ให้สังเกตตรงรอยบุบนะครับก็ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับยังใสเหมือนเดิม ก็คือการเผาไหม้เมื่อได้เปลวไฟสีฟ้าแบบนี้นะครับตูดหม้อหรือว่าภาชนะนะครับ พวกข้าวเหมาเนี่ยจะไม่ค่อยจับนะครับไม่ค่อยจับบริเวณก้นกระทะก้นหม้อก้นเตาต่างๆแต่ถ้าเป็นเปลวไฟสีออกส้มนะครับยังไงก็เป็นข้าวเหมาแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเกิดการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ นะครับ อันนี้ก็ น่าจะพอเห็นภาพนะครับ จะเป็นกระทะหรือว่าจะเป็น หม้อก๋วยเตี๋ยว นะต่อไปเดี๋ยวผมปรับนะครับสมมุติว่าเราจะต้องการจะปรับรอบความเร็วลม ให้ลดลงนะครับก็เพียง เบาลมนะครับแบบนี้ นะครับ แต่แบบนี้บอกก่อนนะครับโอกาสที่ตูดหม้อจะดำ ก็มีสูงนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปขั้นต้นก็คือ มันเกิดการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ นี่ครับ ยิ่งเป็นเปลวไฟสีส้มๆด้วยแล้วนะครับ เนี่ย เปิดหรี่ไว้อยู่ที่ประมาณ1 2 3นะประมาณขีดที่2ขีดที่3นะครับ ถ้าแบบนี้มองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะลองปิดไฟให้ดูนะครับ นี่ครับ แบบนี้น่าจะเห็นชัดนะครับเพราะว่าเปลวไฟสีส้มเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ลุก แรงแล้วก็มีเขม่าวสีดำเกิดขึ้นนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่มีคำแนะนำดีๆนะครับอยากให้เราปรับปรุงตรงไหนเพิ่มเติมหรือว่ามีแนวคิดเกี่ยวกับ เตาเราควรจะต้องเพิ่มเติมตรงไหนก็มาสามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมยินดีรับฟังเสมอ แล้วก็จะมาพัฒนาปรับปรุงให้เตาออกมาดียิ่งขึ้นครับ ควันก็ ไอจากกานะครับก็พ่นออกมา ยกกาออกให้ดูนะ ก็จะเป็นเปลวสีฟ้านะครับแต่ว่าด้านบนเนี่ยมันก็ เป็นสีส้มนะครับ แบบนี้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับแล้ว สามารถ นำไปต่อยอดได้หรือว่านำไปประกอบในธุรกิจใช้ในครัวเรือนได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับมีประโยชน์แบบนี้ออกไปให้ผู้คนได้รับรู้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ